เออถอดแมสรูปหนึ่ง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่อง SisPla พาไป วันนี้ SisPla จะพาไปดูกันว่าหิมะตกในกรุงเทพเป็นยังไงกันบ้าง เขาบอกว่าเป็นหิมะกลางกทมเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงกับที่ชอคโกแลตวิลล์ไปกันเลยโหพามาหิมะทำไมแต่งตัวแบบร้อนอ่ะ ทำไมไม่แต่งตัวหนาวๆอ่ะ ฮะ เอาไม่พูดด้วยอ่ะ
กลัวไม่หนาวใช่ไหม
ไม่ใช่นะ
แบบสวนทางเหรอ ทำให้รู้ว่าไม่หนาวใช่ไหม ไปดูไปดู ดูความหนาแน่นของรถสิ คนต้องเยอะมากแน่ๆเลย ก็เป็นธีมคริสต์มาสแล้ว ไป เข้าไปต่อคิวอ่ะเร็วตัวนี้ก็ว่างแล้ว อ่ะเก็ตไปถ่ายเร็ว <laughs> ไปดิสนีย์แลนด์เลยอ่ะ ถอดแมสได้ไม่มีคน ถอดแมสได้ไม่มีคน เออ ถอดแมสรูปหนึ่ง เข้าไปข้างในกัน
ลุยเลย
ลุยเลย เขาบอกว่ามันจะปล่อยหิมะตอนหนึ่งทุ่ม ตอนนี้หกโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันว่า มันจะมีจุดปล่อยอ่ะ ซึ่งอาปาก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวไปหาดูกันว่า จุดปล่อยหิมะอยู่ตรงไหนกันนะ ร้านไอติมเล็กๆอ่ะ แบบเดินกินได้ นี่ จ้า ให้ฟีลแบบเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย ไปเร็ว หลับแล้วอ่ะ
หลับกันแล้วเหรอตื่นตื่นเร็ว
นอนได้ด้วยทั้งที่คนเยอะอ่ะ หนูเกสจะขึ้นไปที่บน tower หอคอยกัน คนเยอะเหรอ ใช่ โอ้เป็นบันไดวนเล็กๆนะ
มันแคบ
อ๋อต่อคิวไว้
มันแคบไง
ไหม
เป็นไง
หอบไหม
ขาขาลงอะเสียว
เหนื่อยด้วย
กระโดดเล่นกระโดดเล่นน้ำไหม
เอ้ย เวียนหัวไหม เวียนหัวเนาะ เวียนหัวเปล่า ขาสั้น คิวแล้วนะ ที่ บี แปดสิบสาม อีกเจ็ดสิบคิวประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ไหวไหม
ไหวไหม ตรงนี้ก็มีเป็นคาเฟ่เล็กๆนะ ถ้ารอคิวไม่ไหวก็มาซื้อคาเฟ่ตรงนี้กินดีกว่า ไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง ตกลงจะกินไอติมข้างนอกใช่ไหม อันนี้มันเป็นแค่น้ำธรรมดานะ ไปกินไอติมดีกว่า ไปจ้า
ขอชวนผู้มาเยือนทุกคนมาร่วมสัมผัสบรรยากาศหิมะตกที่ลานประภาคารด้วยกันนะ
มันจะหนาวจริงไหมเนี่ย
ต้องรอพิสูจน์นะว่ามันจะหนาวจริงไหมนะ
ใช่
สภาพคือเปียกจ้า เปียก เละแล้ว อาตก เละค่ะ เละ <laughs> เนี่ยเราเต็มหัวเลย โอ้ยไม่ นี่ กินจ้า กินจ้า คนละเก้าสิบห้าบาทจ้าหนูเกต
ไปกินในรถดีกว่าไหม
ย่าให้เงินมาก็หมดพอดีเลย กินในรถไหมเดินไปกินไปเพราะตรงเนี้ยคนเยอะ
คนเยอะเราต้องระวังตัวมาก่อน อะไรแบบอะไรเปรี้ยว
เปรี้ยวบ่
เปรี้ยว
เปรี้ยวมากเลยแหละ ก็จบไปแล้วกับการไปเที่ยวหิมะกลางกรุงเทพนะจ๊ะ หิมะตกแล้วเป็นยังไง
เปียก
เปียก เปียกไม่พอเหนียวด้วยจ้ะเนี่ย เหนียวหัวมันแผลบไปหมดแล้ว ก็วันนี้ปิดคลิปไว้ที่ตรงนี้ละกัน ฝากทุกคนติดตามช่อง SisPla พาไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย